พี่ๆครับ เจอไหมครับมีคนอยู่ตรงนั้นนะน่าจะมาเก็บผักแน่ๆนะพี่ๆอ่ะผมไม่สนใจนะครับพี่ครับ เขาไม่ยุ่งกับผมก็ไม่ยุ่งกับเขาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับผมก็ <coughs> อยู่กับผมทีขอทีเดียวนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยอ่าผมพาพี่ๆมาแคมป์ยังที่ เอ่อริมธารนะครับพี่ๆนะริมธารที่เคยมากับพี่หนุ่มแล้วก็พี่เชนแล้วก็พี่ดิดนะครับผมที่เคยมากันครั้งนั้นนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยสภาพมันเปลี่ยนแปลงมานิดหน่อยนะครับผมดูดิ ดูดูบริเวณข้างๆเอ่อริมลำธารนะมันโล่งไปเพราะว่า ช่วงฝนตกหนักเมื่อครั้งก่อนนะตกติดต่อกัน สามสี่ วันนะจนน้ำขึ้นมาถึงนี่นะน้ำมันเลยเรียบไปแล้วนะ น้ำขึ้นสูงมากนะพี่ๆ ดูดีๆนะ ก็ คลิปนี้เนี่ยผมมาแค่คนเดียวนะครับผมก็คิดว่าจะมาแคมป์ที่ ลำธารตรงนี้นะครับผมแต่ว่าขึ้นมาอยู่ข้างบนหน่อยนะครับผมเพราะว่าตรงนู้นน่ะ น้ำมันขึ้นมาถึงแล้วดินมันยุบตัวนะครับพี่ๆลองเหยียบดูแล้วมันยุบไป ลึกอยู่นะพี่ๆก็เลยจะแคมป์กันข้างบนนี้นะครับพี่ๆระหว่างที่ผมมาถึงเนี่ยครับพี่ๆผมก็ได้ทำการหาฟืนเตรียมไว้นะครับผมเพราะว่าผมมาถึงนี่ก็เย็นมากๆเลยนะกลัวจะหาฟืนไม่ทันนะครับผมก็จะรีบก่อไฟก่อนเลยเป็นเอ่ออันดับแรกนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวก่อไฟก่อนนะครับพี่ๆ พี่ๆครับผมจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือผมก่อไฟเสร็จแล้วแล้วก็ เอ่อหาไม้งามมาทำเป็นที่หุงข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ก็ต่อไปเนี่ยผมก็จะหุงข้าวนะครับผม <laughs> ส่วนเมนูเนี่ยก็พี่ๆรอลุ้นนะครับผมว่าจะเป็น เมนูอะไรนะครับผมรอชมนะครับผมก่อนที่ผมจะไปหุงข้าวเนี่ยฝากพี่ๆเนี่ยให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะไปเราก็ไปหุงข้าวกันเลยครับผมพี่ๆ
พี่ครับ เจอนะมีคนอยู่ตรงนั้นนะน่าจะมาเก็บผักแน่ๆนะพี่พี่ อ่ะผมไม่สนใจนะครับพี่ เขาไม่ยุ่งกับผมก็ไม่ยุ่งกับเขาครับ ไม่เป็นไร เออ ได้ตัวตกปลา เอาขึ้นแบบนี้เนี่ยปลาเยอะแน่ๆ เฮ้ยไฟมอดมาแล้วด้วยนะ ตอนนี้นะครับพี่ๆผมได้ ตั้งข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็รอให้มันสุกนะครับผม ระหว่างที่รอให้ข้าวสุกเนี่ยผมก็จะ เอ่อหาที่กางผ้าใบนะพี่ๆต้องหาที่กางผ้าใบหน่อยนะเพื่อกันงูตกใส่หัวนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวไปหาไม้ มา ดามผ้าใบสักหน่อยก็ยังดีนะผมอะไร มีอะไรกันไว้บนหัวอุ่นใจกว่าเยอะนะครับพี่ๆนะกันไว้ดีกว่าแก้นะครับพี่ๆนะเดี๋ยวจะรอให้ข้าวสุกก่อนนะครับพี่ๆนะก็ต้องรอลุ้นเมนูของผมนะครับพี่ๆ
ตอนนี้นะครับพี่ๆข้าวสุกแล้วนะแต่ว่ามันแฉะนิดหนึ่งนะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมจะคดให้คดให้มันไอ้นี้นะ คุยข้าวหน่อยแล้วก็อังไว้กับไฟให้มันแห้งอีกสักนิดหนึ่งนะครับพี่แต่ว่ามันก็พอดีแหละ แต่สำหรับผมกินแล้วมันไอ้นี้เกินไปโอ้โหฟ้าคืนหม้อเลยร้อนจริง อืมโอเคเดี๋ยวผมอังไฟไว้อีกสักนิดหนึ่งนะครับพี่ๆพี่ๆครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้กางผ้าใบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ๆนะวิธีการของผมก็คือง่ายๆก็คือหาต้นไม้ที่มันพอดีกันนะครับผมกับผ้าใบก็ไม่พอดีเท่าไหร่นะก็ ห่างกันไม่มากครับผมพี่ๆนะก็เป็นแบบนี้นะเจาะ ผมก็มัดติดคู่ไปเลยนะ นะเจาะแล้วก็มัดคู่แล้วก็ส่วนปลายเนี่ยผมก็มัดหาที่ยึดนิดๆหน่อยๆนะครับพี่ๆตรงนี้ ก็ตรงนู้นนะตอนนี้ข้าวผมสุกแล้วเมื่อกี้เนี่ยลอง เอาคุยข้าวดูมันเปียกนิดหนึ่งนะผมก็เลยอังไฟไว้สักหน่อยหนึ่งต่อไปเนี่ยรอให้เขาเขาแห้งก่อนนะแล้วผมก็จะทำเมนูต่อไปของผมนะครับพี่ๆแต่ตอนนี้เนี่ยผม ยังไม่ค่อยรู้สึกหิวสักเท่าไหร่นะเพราะว่าอยู่คนเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยอยากจะกินสักเท่าไหร่มั้งครับพี่นะเดี๋ยวผมจะผูกเปก่อนนะครับพี่ๆนะ พี่ๆครับก็ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วนะครับพี่ๆผมยังไม่ได้ทำเมนูอาหารเลยนะครับผมก็ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะพี่นะเดี๋ยวผมได้กินข้าวประมาณเที่ยงคืนแน่นอนนะครับผมข้าวสุกแล้ว นะเมนูอะไรก็ลุ้นนะพี่ๆนะผมจะทำอะไรเนี่ยพี่ก็ต้องคอยดูนะพี่นะ <laughs> โอเค ตอนนี้เนี่ย ผมเพิ่งไปหาฟืนมาสุมนะตอนแรกเนี่ยฟืนมันมอดดับไปเลยนะก็เลยก่อไฟใหม่ นะตรงนี้มันอุ่นแล้วก็ ความชื้นมันหายไปตรงนี้ก็ก่อไฟง่ายขึ้นนะครับพี่ๆมา เริ่มกันเลยดีกว่าพี่ๆ กระเทียมหอมแดงนะครับพี่ๆแล้วก็พริกสดนะ ชูรสรสดี แล้วก็เกลือครับพี่นะ กินง่ายๆครับวันนี้พี่ หอมแดงครับพี่พี่ พี่ๆทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ๆ <coughs> ดูจากเอ่อเครื่องปรุงที่ใส่ไปเนี่ยพี่ๆก็น่าจะเดาได้แล้วแหละนะว่าเป็นเอ่อเมนูอะไรหรือว่าอาหารอะไรนะพี่ๆง่ายๆนะครับผมผมกินง่ายๆนะครับแต่ว่า กินในป่าแบบนี้แล้วก็คนเดียวคนเดียวด้วยก็อร่อยแน่นอนนะครับพี่ๆ นะ เดี๋ยวเริ่มกินข้าวกันเลยดีกว่านะพี่ตอนนี้เนี่ยก็ห้าทุ่มนะครับผมใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะก็ไฟติดๆดับๆก็ใช้เวลานานพอสมควรนะพี่ๆไฟมันติดๆดับๆนะอันนี้ผมสุ่มใหม่แล้วมันก็ขึ้นมาใหม่นะ เออเอาเรื่องนะพี่ๆเป่าไฟจนหน้ามืดนะแล้วก็น้ำมูกน้ำน้ำตาไหลด้วย โอเคเดี๋ยวเรากินข้าวกันเลยดีกว่านะครับพี่ๆ มาครับพี่เมนูวันนี้ของผมก็คือ ข้าวผัดนะครับผมใส่พริกขี้หนูด้วยนะครับผม นะ จะชิมคำแรกก่อนเลย อืม นี่นะจะกินพริกด้วยคำหนึ่ง พริกนะ อืม เผ็ดดีนะพี่พี่ สูตรใครสูตรมันนะครับพี่ๆนะ ผมสำหรับผมกินแบบนี้ก็ใช้ได้ครับผมไม่ถือว่าแย่นะกินได้อร่อย แต่สำหรับพี่ๆคนดูเนี่ยผมไม่รู้นะพี่ๆอาจจะใส่อย่างอื่นหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะ อืม อืมเดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวให้เสร็จก่อนนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวไปเจอกันตอนกินข้าวเสร็จนะครับพี่ๆ พี่ๆทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับผม ก็เที่ยงคืนแล้วนะ กินข้าวเสร็จ ก็จะเข้านอนแล้วนะ เอ่อ เมนูของผมวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผมแปลกตาไหม อาจจะไม่แปลกนะ ก็ข้าวผัดทั่วๆไปนะ แค่ผมใส่พริก เอ่อ สดเป็นเม็ดๆลงไปนะ ก็เพื่อกินเพื่อ ยังไงให้มันโดนต่อมน้ำลายแตกนะ ความเผ็ดนะ ก็จะได้กินดีกว่านี้หน่อยหนึ่งนะ กินแบบ อืม ก็มีความอร่อยขึ้นนะผม ยิ่งเผ็ดก็จะยิ่งยัดเข้าเข้าลงไปนะพี่ๆนะ ก็ตอนนี้เนี่ยก็ดึกมากๆแล้วนะ ผมก็เริ่มง่วงนอนแล้วนะครับพี่ๆนะ พี่ๆก็น่าจะรู้นะผม <laughs> พี่ๆคนที่ดูผมก่อนนะเนี่ยนะ <sighs> ก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว ก็จะเข้านอนแล้วนะครับพี่ๆ ก็ ราตรีสวัสดิ์นะครับพี่ ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม ระหว่างที่ผมกินข้าวเนี่ย ผมได้ยินเสียงมีคนร้อง เอ๊ะ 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 เอาอะไรเสียงประมาณนี้นะพี่ๆนะ ผม ผมก็ทำ ทำตามเสียงมันไม่ถูกเลียนแบบมันไม่ถูก ฮะ ฮะ เสียงเหมือนคนหัวเราะเลย ฮะ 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 เฮ้ย ใช่ปะวะ เดี๋ยวเข้านอนกันดีกว่าเลยพี่ แล้วก็ปิดไฟเข้านอนนะพี่ ถ้ามัน มาใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยวค่อยลุกขึ้นมาดูอีกทีนะ เสียงมันดังไกลอยู่นะ ผม ความรู้สึกผมนะ พูดถึงปั๊บเสียงมาปุ๊บเลยพี่ๆ โอเค ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับพี่ ค่ำคืนนี้เนี่ยผมจะผ่านมันไปได้ไหม พี่ๆก็รอลุ้นนะครับผม นะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม ลิ้นพันหมดละ <laughs> โอเคครับพี่ เข้านอนแล้ว อืม สวัสดีตอนเช้าครับพี่ๆทุกคนครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมได้เก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ๆนะ ตอนเก็บเนี่ยไม่ได้ถ่ายไว้พี่ๆดูนะครับผมโทรศัพท์แบตหมดเกลี้ยงเลยนะแบตเตอรี่ชาร์จไม่เข้านะพี่นะตื่นมาเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ นี้ดับ ดับกลางอากาศเลยนะผมก็ทำอะไรไม่ได้ตื่นมาช่วงประมาณหกโมงเช้า กะว่าจะถ่ายภาพบรรยากาศข้างลำธารให้พี่ๆได้ดูนะ สุดท้ายเมื่อคืนมันชาร์จไม่เข้านะต่อให้เสียบสายชาร์จไว้นะมันชาร์จไม่เข้าไม่รู้เป็นที่สายหรือเปล่านะครับพี่ๆนะกลับไปเนี่ยเดี๋ยวหาซื้อสายใหม่นะสายชาร์จ โอเคตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาเก้าโมงกว่านะครับพี่นะผมตื่นตั้งนานแล้วรอแบตเครื่องมันดับเลยนะตื่นมา สองเปอร์เซ็นต์ ก็เสียดายครับผมที่ไม่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศตอนช่วงเช้าๆให้พี่ๆได้ดูนะครับผมก็เลยถ่ายช่วงสายๆให้พี่ๆดูครับผมพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับพี่ๆนะครับ <laughs> โอเคแล้วผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย